ที่นี่ไทยทีวีสีช่องเก้าจากนี้ไปเสนอรายการข่าวเที่ยงคืนค่ะ
สวัสดีค่ะ ช่วงนี้มาชมข่าวช่วงสุดท้ายกันนะคะพรรคประชาธิปัตย์มีมติให้คนกลางมาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมและคาดว่าตำแหน่งนี้จะเรียบร้อยในวันพรุ่งนี้ค่ะ ในการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคประชาธิปัตย์ในวันนี้ได้มีมติให้ตำแหน่งรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงกลาโหมมาจากคนกลาง
เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์พร้อมใจนักกันทำความดี
คนทำทำคนที่ช่วยกันสร้างคนดีให้บ้านเมือง
เราพัฒนาให้ประชาสร้างความรุ่งเรืองมูลนิธิน้อมนำทุกเรื่องมูลนิธิน้อมนำทุกเรื่องชื่อนามประเดืองวัดสถิรคุณ
เห็นได้ว่าด้านหลังถนนถูกน้ำท่วมขังเป็น ท่วมสูงนะครับรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้